โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับรายได้นะครับ รายได้ของผมละกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่อยากจะทำคลิปนี้เนี่ย คืออยากจะช่วยเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้ในยุคนี้นะครับ เราจะก็จะเห็นนะครับว่ายุคนี้นะครับ ณ ปัจจุบันเลยก็จะมีปัญหาหลายอย่างมากมายนะครับ หลักๆก็จะอาจจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ธุรกิจต่างๆของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ หรือว่างานประจำต่างๆนะครับ มีปัญหามากขึ้นนะครับ เช่นเราต้องมาโดน โอ้โห เอ่อ เจอสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างครับ อย่างเช่น ทายพนักงานออก work from home ปิดร้านอาหาร ปิดนู่นนี่นั่น ใครเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ gym ก็โดนปิดนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตัวคร่าวๆนะครับ เผื่อใครที่อาจจะอยู่นอกวงการฟิตเนสนะครับ แล้วก็ไม่ได้ ติดตามช่องนี้นะครับผม ช่องนี้นะครับจริงๆก็จะเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องฟิตเนสออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าผมก็ได้มีแบรนด์แยกอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่อง finance นะครับ เรื่องการหาเงินหา income active income passive income นะครับ ผมก็เลยอยากจะประยุกต์นะครับ สองหัวข้อนี้นะครับ นำมาช่วยเพื่อนๆหลายๆคนที่เจอสถานการณ์อะไรอยู่ หรือว่าอยากจะหารายได้หลายๆทางนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่วงการฟิตเนสนะครับ ไม่ไม่ได้มีความจำเป็นอาจจะอยู่วงการอื่นก็ได้นะ แต่ว่าสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปปรับประยุกต์ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าหลักๆมันก็คือเอ่อ marketing นะครับ แล้วก็ branding นะครับ เพื่อที่จะต่อยอดไปนะครับ ก็หลักๆนะครับ เพื่อนๆที่โชว์อยู่ในหน้าเดสก์ท็อปตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น income stream ของผมทั้งหมด สิบ ทางนะครับ จะมีประมาณ สิบ กว่าทางนะครับ แต่ว่าผมเอาหลักๆนะฮะ หลักๆมาให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันนะครับ ว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะเริ่ม เริ่มต้นลงทุนได้ด้วยเงินจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไม่ต้องใช้เงินจำนวนเยอะนะฮะ ถ้าหลักๆดูผมพูดจริงๆนะฮะ อาจจะเริ่มต้นจริงๆก็คือประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ในคลิปนี้นะกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดคร่าวๆนะครับ แต่ผมจะเจาะลึกทั้งหมดทุกวิธีเลยนะครับ ทุกวิธีที่ผมสร้างรายได้ประมาณ สิบ ทางเนี่ย ให้เพื่อนๆอยู่ใน OnlyFans นะครับ OnlyFans ของผมนะครับ ซึ่งค่า Subscribe แค่ ห้าจุดเก้า ดอลลาร์นะครับ กาแฟ Starbucks หนึ่งแก้วนะครับ ต่อเดือน โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตัวแบรนด์ของผมนะครับ แบรนด์ของผมนะครับ ชื่อ Hero Athlete นะครับ แล้วก็แบรนด์แยกของผมชื่อ Hero Investor นะครับ ก็ได้ monetize นะครับ หรือว่าหารายได้นะครับ หารายได้อยู่ประมาณนี้นะครับ สิบ ทาง ผมก็จะเริ่มก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ทางแรกนะครับ Facebook นะครับ อ่า Facebook ให้เงินด้วยนะครับ เพื่อนๆ Facebook ให้เงินยังไงนะฮะ ถ้าวิดีโอของเพื่อนๆยาวเกิน สาม นาทีขึ้นไป เพจ Facebook มีคนตาม เอ้ผม ผมไม่แน่ใจ น่าจะประมาณ ห้าพัน ห้าพัน คนนะครับ ขึ้นไป ถ้าเพื่อนๆโพสต์วิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยลงในเพจนะฮะ สามนาทีขึ้นไป เพื่อนๆได้เงิน อ่า ได้ยังไง เขายิง ad นะครับ เขาก็จะยิง advertise นะครับ ยิงโฆษณานะครับ ไปในวิดีโอของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครดูวิดีโอของเพื่อนเนี่ย ก็ ก็จะได้เงินนะครับ เราก็จะได้เงินนะฮะ โอนเข้ามาใน PayPal ตอนนี้ถ้า PayPal รู้สึกจะเขาจะยกเลิกระบบไปแล้ว ก็จะโอนเข้ามาในบัญชีโดยตรงนะครับ สามารถเชื่อมบัญชีกับ Facebook ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการพวกจะทำวิดีโออย่างไรให้น่าสนใจนะครับ ของผมก็จะจะพูดอยู่ใน Onlyfans นะครับ พวกเอ่อจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อเขาจะโอนมาให้ทุกเดือนนะครับ ผมได้เขียนอยู่นะครับ average revenue นะครับของ Facebook เนี่ยอยู่ที่ของผมเนี่ยประมาณ สามร้อย สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ก็โอเคนะฮะ ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆนะครับ ต่อเดือน สิ่งที่เราต้อง invest เข้าไปนะฮะก็คือเวลานะก็ต้องมีการเขียน งานตัดต่อวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอ edit วิดีโอนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มันก็คือการ branding นะครับ เราอยากทำคอนเทนต์ เราอยากจะทำเพจยังไงให้น่าสนใจนะครับ เพื่อที่จะสร้างฐาน follower เขาก็ได้เข้ามาดู แล้วก็เราก็ได้เงินจากการที่เขาเข้ามาดูตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ YouTube นะครับ YouTube ก็เหมือนกันเลยนะ จริงๆก็เหมือนกับ Facebook เลยนะฮะ แต่ว่าตัดตรง writing ออกนะ writing จริงเนี่ยของ Facebook เนี่ย ถ้าเกิดเราเราเขียนได้เยอะใช่ไหมครับ เราเขียนได้เยอะเพจเราถูกแชร์เยอะ คนก็เข้ามา follow เพจเรา แล้วก็ถ้าเกิดเราโพสต์อยู่เมื่อไหร่เขาก็จะเข้ามาดู เขาก็จะเห็นนะครับ มันก็คือการ funnel นะครับ นี่คือหลัก marketing นะครับ YouTube นะครับ ก็เหมือนกันอยู่ที่เราฟิล์มวิดีโอยังไง edit วิดีโอยังไง ของผมก็ได้ตกนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนเหมือนกันนะครับ ใน Facebook เนี่ย ของผมมี follower อยู่ประมาณ แสนเจ็ดหมื่น นะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ส่วน YouTube อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ สองอันนี้จะล้อๆกันไปนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้วิดีโอ น่าจะวิดีโอตัวเดียวกันนะครับ อาจจะมี edit นิดๆหน่อยๆ เพื่อที่จะมาลงใน Facebook นะครับ ตอนนี้ก็รวมแล้วนะก็ประมาณ หกร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ แต่มันก็จะมีขั้นตอนนะครับ <laughs> ขั้นตอนในการที่จะเออทำยังไงให้คนมาติดตามเรานะครับทำเพจสร้างแบรนด์สร้าง personal brand อย่างไร นะฮะต่อไป subscription นะครับ subscription base นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อ Patreon นะครับ แล้วก็จะมี Onlyfans นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นข้อมูลที่ เจาะลึกนะฮะเจาะลึก follower ต้อง subscribe เข้ามานะครับ ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ อย่างเช่น Onlyfans นะครับ อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะครับ เขาก็ใช้ Onlyfans อาจจะ ขายคอนเทนต์ที่แบบว่า สิบแปด บวกกันนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยเอามาใช้สอน นะผมจะสอนหมดเลยนะครับ ผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องสเตียรอยด์นะครับสเตียรอยด์สอนเรื่องคริปโตเคอเรนซีนะครับ สอนเรื่องการหาเงิน สอนเรื่องการสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจนะครับ ก็จะอยู่ใน Onlyfans นะครับ follower ของผมนะครับ subscriber ของผมในในช่องทางที่เป็น subscription base นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย คนนะครับแปดร้อย เก้าร้อย คนนะครับ ประมาณ แปดร้อย คนนะฮะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามพัน ดอลลาร์ต่อเดือนก็ประมาณแสน แสนสองนิดๆนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้ ถ้าเพื่อนสังเกตนะครับ ผมก็แค่ลงทั้งหมดเนี่ย ผมยังไม่ได้ลงเงินเลยนะฮะ ลงแรงในการสร้างแบรนด์นะครับ เขียนตัดต่อวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอ ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อเดือนแล้วนะครับ average นะครับ average นะฮะ ใช้เวลาบิวขึ้นมานะครับ ต่อไป รายได้ทางที่สี่นะครับ ก็คือ DeFi Farm นะครับ ก็คือมันจะเป็น โลกคริปโตนะครับ Decentralized Finance นะ เพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นคริปโตอาจจะไม่ get นะครับว่ามันคืออะไร แต่ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ จบในประโยคเดียวนะครับ ก็คือมันก็คือเหมือนธนาคารนะครับ ที่ได้ดอกเบี้ยประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อืม เยอะไหมฮะ โคตรเยอะเลยนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนะครับที่จะเข้าไปทำเนี่ย มันก็เยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะเอาเงินเข้าไปฝากในตัว DeFi Farm ได้ก็จะต้องมีความเข้าใจในโลกคริปโตอีกสักหน่อยนะ แต่ว่าผมก็สอนไว้หมดแล้วนะครับใน Onlyfans นะครับ อันนี้เป็น passive income นะครับเพื่อนๆ คือเงินเข้ากระเป๋าเราเป็นแบบเป็นวินาทีเลยนะครับ มันก็งอกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ของผมลงทุนไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ นะครับ ห้าพัน ดอลลาร์ ลงทุนรอบเดียวนะครับ ลงรอบเดียว ห้าพัน ดอลลาร์ เฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ วันละประมาณ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ร้อย ร้อยกว่าๆนะครับ ผมก็เลยใส่ไปประมาณ แปดร้อย นะครับ แปดร้อย ต่อวีค นะครับ ตรงนี้ก็รวมทั้งหมดนะฮะ สี่ทางนี้ผมได้ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์แล้ว นะครับ ก็ ก็ถือว่าอยู่ได้นะฮะ อยู่ได้ ก็โอเคนะครับ ต่อไป day trade นะครับ day trade ของผมก็จะมีตระกูล future นะฮะ คือ forex trade แล้วก็ crypto นะครับ ลงทุนนะครับ สตาร์ทลงทุนเลยนะครับ ที่ผมลงนะครับ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ลงทุนอันนี้ก็คือเปิดเปิดพอร์ตนะครับ สาม สามพัน เอ้ย สามหมื่น กว่าบาท นะฮะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะ ผมเคย ผมเคยลง <laughs> ร้อยดอล สองร้อยดอล มันไม่ค่อยเห็นกำไรนะ เพราะว่าเราออกออเดอร์ได้น้อยมากๆนะครับ งั้นพอร์ตแตกนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่เล่นเยอะนะครับ เช่น หนึ่งพัน ดอล สองพัน ดอล สามพัน ดอล ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะสามารถออกออเดอร์ได้เยอะนะครับ แล้วก็เกิดว่าเราออกออเดอร์ถูกทางนะครับ กราฟมันวิ่งถูกทางที่เรา คิดคำนวณเรียนมาเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำกำไรได้ง่ายๆเลยนะครับ เฉลี่ยนะครับ ถ้าลงทุน หนึ่งพัน ดอลนะครับ ผมก็จะได้ที่ประมาณ วันละร้อยดอล นะครับ แต่ถ้าเกิดเล่น leverage นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะเพื่อนๆ เคยได้วันหนึ่งเป็นแสนนะครับ วันหนึ่งประมาณ สามพัน กว่าดอลนะครับ ก็ สนุกสนานนะครับ ก็อยู่ที่ ความเก่งกาจของ เพื่อนๆนะครับ มันก็ต้องฝึกมือกันนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนะ แต่ว่า ผมก็จะมีทีมสอนนะครับ เพื่อนๆที่ผมบอกว่าผมมีแบรนด์แยกชื่อ Hero Investor นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถไปเปิดพอร์ตแล้วก็เรียนได้เลยนะครับ ก็พูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับ เพื่อที่จะทำกำไรกัน นะครับ ก็จะมีทีมอาจารย์สอนนะครับ ผมก็อยู่ในกลุ่มด้วยคุยกันสนุกสนาน วันนี้ใครกันได้กันเท่าไหร่บ้างนะครับ เพื่อนๆที่เทรดด้วยกันก็เป็นร้อยท่านนะครับ เป็นร้อยๆท่านหลายร้อยท่าน นะครับ สนุกสนานกันนะครับ ทำกำไรกัน ซึ่ง ไอเดียการเทรดหรือว่าการสร้างแบรนด์ Hero Investor เนี่ย มันก็มาจาก สถานการณ์ตรงนี้แหละครับ สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะฮะ เพื่อนๆเทรนเนอร์รอบๆตัวผมนะครับ ก็อย่างที่บอกผมอยู่ในวงการฟิตเนสนะครับ เพื่อนๆเทรนเนอร์รอบตัวก็แบบ โอ้โห gym ปิดทำไงดีว่าชิน gym คอนโดก็ไม่เข้า หาเงินยังไงดี ผมก็เลยนะครับ สอนนะครับ สอนฟิวเจอร์นะครับ ตรงนี้ ซึ่งเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องมี ใบ cert ใบสมัครงานต้องมีเจ้านาย you you can trade anywhere นะครับ สามารถที่จะ เทรดได้ทุกวันนะครับ ที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ว่างก็เทรด ไม่ว่างก็ไม่ต้องเทรด นะครับ make money ได้ทุกวันเลยนะครับ เป็น freedom มากๆนะครับ ผม แนะนำให้เพื่อนๆลองศึกษาดู นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาเรียนกับทีมผมได้นะครับ ในทัก ไลน์ at hero investor นะครับ ผมสนใจเปิดพอร์ตก็มาคุยกัน ต่อไปรายได้ทางที่หกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าใช่ e-commerce นะครับเพื่อนๆก็คือ ขายสินค้านั่นเองนะครับขายของนะฮะขายของเพื่อนๆก็จะรู้ผมมีร้านนะครับมีร้านใน Shopee นะครับขายอุปกรณ์ขายเสื้อผ้าของแบรนด์ Hero Athlete นะครับรายได้นะครับก็อ่ะ invest ก่อน invest นะประมาณ สองพัน นะครับอย่างเช่นลงทุนประมาณ หกหมื่น นะครับกำไรก็ประมาณเกือบเท่าหนึ่งนะครับก็จริงๆแล้วประมาณเท่าหนึ่งนะครับประมาณเนี่ย ประมาณ สี่พัน จริงๆประมาณหนึ่งเท่านะครับ ก็ เราก็ต้องลงทุนใช่ไหมลงทุนสั่งสินค้าสั่งเสื้อสั่งของนะครับก็ต้องออกแบบตรงนี้ขึ้นมานะครับ e-commerce นะครับแล้วเราก็ funnel นะโดยใช้ฐานลูกค้าเดิมนะครับฐาน follower เดิมจาก Facebook จาก YouTube นะฮะก็ เพื่อนๆคนไหนสนใจ support ก็สามารถที่จะเข้ามาซื้อสินค้าได้ นะครับก็มีของทั่วไปนะครับ shaker strap wrist wrap เสื้อกางเกง นะหมวกอะไรพวกนั้นนะครับก็ สร้างรายได้ได้ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ก็อยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ทราบนะเรื่องโควิดนะฮะมันก็ทำให้เกิดสภาวะเงินฝืด นะฮะเงินฝืดเงินเฟ้อเงินฝืดนี่เราเจอกันอยู่นะครับ เงินเฟ้อก็ของแพงขึ้นนะครับมูลค่าเงินในกระเป๋าลดลง ส่วนเงินฝืดก็คือมีเงินนะไม่ใช้ นะครับ ก็ค่อนข้าง vary นะครับหลังๆก็ ยอดขายสินค้าก็นิ่งๆนะครับนิ่งๆไม่ได้หวือหวาเรื่อยๆนะครับอยู่ที่เรา invest นะครับเช่นสมมุติผม invest เสื้อตอนนี้ เดือนหน้าผมอยากจะ invest มากขึ้นก็ ผมจะพยายาม invest ให้อยู่ในช่วง range ไม่เกินไม่เกิน สามพัน ดอลลาร์นะประมาณแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ ลงทุนสั่งของมาขายนะครับ ต่อไปรายได้ทางที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้จริงๆถือเป็น <laughs> รายได้ที่ที่เยอะที่สุดเลยนะครับที่ ผมสร้างนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถจะใช้ระบบนี้ได้เช่นกันนะครับก็คือ ไอ บี นะครับ Forex ไอ บี นะครับ ไอ บี ย่อมาจาก Introducing Broker นะครับ ที่เราบอกว่า Forex เพราะว่าอันนี้ผมสอนผมสอนเทรดนี้ใช่ไหมครับ Forex นะฮะคือตัวผมเนี่ยถ้าผมเทรดเองผมก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์ต่อเดือนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัครเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดผมนะผมสอนฟรีนะครับสอนทั้งหมดฟรีเลยนะครับแค่เพื่อนๆเปิดพอร์ตเข้ามาเทรดผมก็สอนให้ทำกำไรกันได้เลยนะครับ ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆเทรดนะผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆนะครับห้าบาทสิบบาท ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าเนื่องจากปริมาณของเพื่อนๆปริมาณคนเข้ามาเยอะนะครับ เข้ามาสนใจเทรดกันเยอะเนี่ย ผมก็ผมก็ยินดีสอนอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ผมได้รายได้จากตรงนี้นะครับเป็น passive income นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อเดือน นะครับ แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเพื่อนๆก็จะเทรดกันมากขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ที่ผมบอกว่าเพื่อนๆสามารถระบบนี้ไปใช้เนี่ยได้ยังไงนะครับ ผมผมไม่อยากให้คิดว่ามันคือการแบบเฮ้ยชวนคนมาเทรดแล้วมาหาตังค์นะ มันคือการคือค่าคอมมิชชั่นเนี่ย ผมพูดตรงว่ามันคือ ค่าตอบแทนนะครับ ที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น อืม อย่างเช่นผมถามนะ ลองให้ลองคิดคิดดูว่ารอบๆตัวเพื่อนๆเนี่ย มีคน เทรด Forex กันเยอะไหมฮะ อาจจะไม่เยอะนะครับ นั่นคือโอกาสเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราแนะนำแบบเออมีวิธีหาเงินให้เพื่อนๆคนอื่นได้เนี่ย แล้วเขาก็สามารถที่จะเออเรียนรู้กับมันทำกำไรกับมันได้นะครับ มันก็คือเราก็ได้ช่วยเหลือผู้อื่นแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ได้ค่าตอบแทนตรงนั้นด้วยนะครับ ไม่ได้มากนะฮะถ้าเกิดว่า เอ่ออาจจะเพื่อนรอบตัวไม่ได้เยอะที่สนใจก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ไม่ได้เป็นไร แต่ก็จะมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่มี follower เยอะนะครับ follower เยอะก็จะได้รายได้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่า เพื่อนๆรอบตัวเยอะที่มาสนใจเรียน นะครับ ก็ ตรงนี้เป็น passive นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะมันคือ เยอะที่สุดเลยนะครับ เยอะที่สุดในรายได้ที่ผมได้นะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ ขึ้นมากกว่านะ เพราะว่ามีคนสนใจเข้ามาเทรดเยอะขึ้น มันเป็นเทรนด์อ่ะ คือตอนนี้ใครใครไม่เทรดบ้างวะใช่ปะใครไม่เทรดบ้างวะนะ เปิดหน้า story คนนู้นคนนี้ก็นี่กูกำไรกูกำไรกัน มันก็แน่นอนครับมันก็ มันคืออิสระ ผมบอกเลยมันมันอิสระ คุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้คุณ make money กดวันหนึ่งได้เป็นแสน จะไปยอมทำงานเป็นเดือนเพื่อให้ได้เงินเดือนหมื่นห้าทำไมวะ ใช่ปะ return on investment คือมันต่างกันมากๆนะครับ ก็ ทีมผมยินดีสอนนะครับเพื่อนๆ ต่อไป Bitkub นะฮะ Bitkub หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้แปดแล้วนะครับแปด Bitkub นะฮะผมได้เงินจาก Bitkub ยังไงก็คือ referral นะครับ ก็จะมี referral funnel นะครับ อ๋อ แต่ว่า Forex เนี่ยก็จะมี teaching เนาะที่ผมบอก ที่ต้องลงทุนนะ teaching แล้วก็ meeting บ้างนะครับ Forex เนี่ย referral funnel ก็คือ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะครับ มันก็จะมีปุ่มชวนเพื่อนนะครับ อยู่ใน Bitkub อยู่ใน Binance นะครับ เนี่ยผมเอาไว้ติดกันเลยนะครับ ก็ ถ้าใครใครใครมาสมัครผ่านลิงก์เนี่ย ทุกครั้งเหมือนกันนะครับ ที่เขากดซื้อเหรียญนู้นเหรียญนี้ขายเหรียญนู้นเหรียญนี้นะครับ ผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะฮะ เช่นกันนะ ผมบอกแล้วมันอยู่ที่ ใครมี follower เยอะนะครับ ก็จะ สามารถที่จะ ทำกำไรตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน นะครับ ห้าหกพัน บาท ก็โอเคนะฮะ ก็โอเค แล้วผมก็มีกลุ่มสอนด้วยไง ผมสอนอยู่ใน Onlyfans ด้วย นะครับ ก็ นี่ครับ Binance อีกนะครับ Binance ก็เช่นกัน นะครับ ก็จะมีเนี่ยก็จะได้ประมาณร้อยนะ เพราะว่าเพื่อนๆ บางคนก็ยังไม่ได้ใช้ Binance กันนะครับ จะใช้ Bitkub มันก็ง่ายกว่า นะครับ ก็ จริงผมอยากจะบอกเลยมันคือถ้าใครสามารถสร้าง personal branding ได้นะที่ผมบอกมันมัน ทุกคนทำได้นะ ผมทำได้คุณก็ต้องทำได้นะครับ ลองสร้าง community ของตัวเองนะครับ สร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ คุณสามารถที่จะเนี่ย monetize เงินได้มหาศาลเลยนะครับเนี่ย Facebook YouTube Subscription เนี่ยนี่พวกนี้คือมาจากกลุ่ม follower ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่าง trade นะครับ Forex นะฮะหรือว่า Forex ไอ บี หรือว่า Bitkub Binance เนี่ยนี่คือ การที่คุณมีมี follower นะครับ มีเพื่อนๆนะฮะชวนเพื่อนๆนะครับ มันก็จะสามารถสร้างเงินให้คุณได้ มันเป็น community driven หมดแล้ว นี่ เว็บ ทรี แล้วนะครับ พวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรที่แบบน่าอายนะพวกนี้คือเขา เขาทำกันอย่างนี้กันหมดแล้ว นะครับ ดูคนที่มี Instagram แบบ follower เป็นแสนแสนคนนะครับเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนเนี่ย เขาก็จะมีการทำอย่างนี้ตลอด นะครับ ก็นี่ทางสุดท้ายนะครับ ก็เช่นกันนะครับ affiliate market นะครับ เช่น สมมุติว่ามีอ่ะผมมี follower นะครับ ใน Instagram สี่หมื่น กว่าคนเนี่ย ก็จะมีแบรนด์เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มสนใจ นะเอาสินค้ามาให้ เอา เอาบริการนู่นนี่นั่นมาให้ผมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอ่ะสมมุติว่าไปเห็นเห็นผมซื้อสินค้านี้นะครับ ก็ สามารถที่จะซื้อได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลด แล้วผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปด้วย นะครับ ไม่ต้อง invest อะไรเลยนะครับ คือ invest ก็แค่แบบคุณอาจจะต้องเขียนโพสต์บ้างนะ หรือว่าเป็น meeting กับคุณคนที่หรือแบรนด์ที่อยากจะมา co co งานร่วมกันกับคุณนะครับ ก็ได้ประมาณเนี่ยสามร้อยถึงห้าร้อยดอลลาร์ต่อเดือน นะครับ total นะครับ ที่ผมลงทุนนะครับ จริงๆก็คือผมลง DeFi เปิดพอร์ตเทรดแล้วก็ซื้อของมาขายนะครับ ประมาณ แปดพัน นะแปดพัน ดอลลาร์ average นะครับ average นะฮะ แต่กำไรนะครับ ดูกำไรผมนะครับ นี่ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ passive income ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ดอลลาร์ นะครับ ประมาณเท่าไหร่อ่ะห้าแสนป่ะ สี่ห้าแสน ประมาณนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าที่เป็น active income ได้ก็คือจะมี e-commerce นะครับที่ขายของแล้วก็ตัวเทรดนะซึ่งจริงๆแล้วเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องลงทุนไง มันก็ต้อง invest แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าไม่ได้อยาก invest เยอะนะครับ ผมแนะนำนะครับ สร้างตัวตนสร้าง identity สร้าง personal brand ของเราขึ้นมานะครับแล้วสร้างกลุ่ม community ยังไม่สายเกินไปนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะแบบว่า ก็คนนู้นมันมี follower เยอะคนนี้มี follower แล้วแล้วทำไมคุณถึงทำไม่ได้ ไม่อยากโชว์หน้าตัวเองไม่เป็นไรนะครับ สร้างแบรนด์ขึ้นมาก็ได้ สร้างตัวการ์ตูนสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ monetize เงินนะครับจากคอนเทนต์ของคุณสินค้าของคุณนะฮะนี่คือแบบ เอาจริงคุณไม่จำเป็นต้องทำ DeFi ก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อของมาขายก็ได้ คุณเปิดพอร์ตเทรดอย่างเดียว คุณก็ได้เงินแล้วนะครับ มันง่ายอ่ะ เออ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ มันก็ไม่ได้ยากแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากอ่ะ มัน return on investment นะครับ มันเยอะกว่ามาก กับการที่ผมไปทำงานได้เงินเดือนขั้นต่ำหมื่นห้านะครับ เดือนคุณได้แค่หมื่นห้าอยู่ได้ไหมเนี่ย ถามจริงๆ มันไม่ได้นะครับ ก็ต้องดิ้นรนนะครับ หาวิธีหาทุกทางนะ เพื่อที่จะอยู่รอดนะครับ แล้วก็ผมก็มีลูกน้อยอีกคนนึงนะครับ เราก็ต้องดูแลกันนะครับ เราก็ผมก็อยากเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ มาแชร์เพื่อนๆฟังว่า เออ แล้วผมหารายได้ตรงนี้ตรงนั้นยังไงนะประมาณเท่าไหร่ แล้วเอาเงินตรงนี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะ ผมไม่ได้หยุดแค่ว่าเออผมพอใจเดือนละห้าแสนนั่งเฉยๆนะครับ ผมสามารถนำก้อนนี้ไปลงทุนต่อในไหนอีกได้ครับ ผมไปลง DeFi Farm นะครับ ถ้าผมลงทุนเพิ่มแบบเป็น หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับ ผมก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต่อวีค ถ้าผมไปเปิดพอร์ตเทรดใหญ่ขึ้นนะครับ พอร์ตผมหมื่นดอลกำไรผมก็ยิ่งไวกว่านี้นะ ถ้าผมไปซื้อของมาขายมากขึ้นนะครับ โดยใช้กำไรนะครับ ผมก็จะได้กำไรต่อเดือนมากกว่านี้ และอีกอันหนึ่งที่ผมก็ลงทุนอยู่นะครับ ก็คือเก็บเงินอาจจะก้อนหนึ่งมาลงก็คือขุดเหมืองนะ เหมืองบิตคอยน์เหมืองอีเธอเรียมนะครับ โหเพื่อนๆ ผมบอกเลยนะฮะ คุณทำงานนะ work hard วันเดียวนะ ขอโทษครับ ปีเดียวนะครับ คุณทำงาน work hard แค่ปีเดียวนะครับ ปีเดียวนะ คุณแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว อืม จริงๆ ลองไปเทรดให้เป็น ลองอ่ะ invite friends จาก ไอ บี หรืออะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเอากำไรไปลง passive นู่นนี่นั่นนะครับ ผมสอนพวกนี้หมดนะครับ ถ้าใครอยากจะเจาะลึกอะไรนะครับ ผมบอกให้หมดนะ สอนให้หมดนะครับ คุณอยากจะสร้างแบรนด์ยังครับพี่เริ่มยังไงดี อยากจะเทรดเก่งต้องทำยังไงดี ใช้ indicator ตัวไหน ผมมีหมดนะครับ ผมบอกหมดนะครับ แถมผมมีพอร์ตที่เป็นแบบเป็นบอทเทรดให้อีกนะหุ่นยนต์เทรดให้ passive income อีกนะฮะ ผมอยากจะสร้าง ฐานลูกค้า ไอ บี ทำไง ผมอยากจะ สั่งของมาขาย ผมต้องซื้อที่ไหนเนี่ย ติดตามเข้ามานะครับใน OnlyFans ผมช่วยทุกคนแน่นอนนะครับ ยินดีมากๆด้วย นะที่เราได้ ช่วยไปด้วยกัน นะเพื่อนๆถามว่าทำไมผมไม่เป็นไม่เป็นเทรนเนอร์หรอ <laughs> ผมไม่อยากแลกเวลาหนึ่งชั่วโมงกับเงินห้าร้อยบาทนะผมอยากแลกหนึ่งชั่วโมงกับ หนึ่งหมื่น บาท กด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 ทำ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 เขียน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 นะครับโพสโพสตัดวิดีโอปั๊บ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 ขึ้นมา เฉลี่ยนะครับ นี่คือแบบ อืม อยากให้เพื่อนๆได้ หลุดพ้นนะครับจาก อืม วิถีนะมนุษย์เงินเดือนอะไรก็ตาม นะครับผมเชื่อว่าคนทำได้ แน่นอนนะครับก็ยังไงใครสนใจนะครับใครสนใจก็ติดตามเข้ามาใน OnlyFans ได้นะครับแล้วก็จะมี กลุ่มกลุ่มเทรดนะครับก็สามารถติดต่อที่จะเปิดพอร์ตเทรดกับผมได้นะครับก็จริงๆเข้ามาทักใน OnlyFans ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ สอนทุกขั้นตอนทั้งหมดนะจริงๆพวกนี้ไม่ได้ยากนะครับ เทคนิคเขียนนู่นนี่นั่นยังไงจัดไป นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่ ชมจนจบนะครับ นะช่วยกันนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ